นี่คือเมล็ดพันธุ์ธัญพืชนะเป็นถั่วดินถั่วลิสง มีทั้งหมด ยี่สิบ กิโลกรัมด้วยกันนะครูบาก็จะนำไปช่วยเหลือนะผู้ยากไร้ชาวบ้านผู้ยากจน ให้ชาวบ้านนำไปปลูกนำไปประกอบอาชีพจะได้มีรายได้ สามารถพึ่งตนเอง อยู่แบบพอเพียง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สันตุถีปรมังทนัง ความสันโดษหรือใจพอเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง เราก็มาช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมให้ชาวบ้านมีงานทำมีอาชีพพึ่งตนเองได้ อาตมาก็ขออนุโมทนากับผู้ที่ได้เสียสละสมทบทุนเป็นค่าใช้จ่ายเมล็ดพันธุ์ธัญพืช นี่แหละคือบุญ บุญคือการให้ บุญคือความสุข บุญคือความดี พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญย่อมนำความสุขมาให้อย่างแท้จริง ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ สาธุ